เอาล่ะสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Nocturn NN อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้รีวิว deck meta แต่อย่างใดเนาะเรามารีวิว deck ความชอบนั่นเองเนาะก็คือ deck Tachyon เนาะก็เป็น deck ที่มีมานานแล้วแหละเออแต่ผมเพิ่งได้เล่นเนาะก็ก่อนหน้านี้ผมไปเปิดเอา Tachyon มาใบหนึ่งเนาะคือเปิดมาตอนก่อนใหม่ๆแล้วผมก็ได้ไอ้พวกนี้มาอย่างหนึ่งนะแล้วคือ เอส อาร์ ดี มันเยอะใช่ปะล่ะ เอส อาร์ ดี มันเยอะผมก็เลยแลกมันมาซะเลยนะ แล้วก็ได้เล่นสมใจอยากนี่เนาะก็ Tachyon Dragon เนาะก็เป็นตัว number หนึ่งร้อยเจ็ดเนาะเป็น deck ของมิซาเอลเนาะก็ใช้ monster แปดดาวสองตัวเนาะแล้วก็ในช่วง Battle Phase ในช่วงเริ่มต้นเนาะถอดหนึ่งแล้วก็ negate effect monster ทั้งหมดเนาะแล้วก็พลังโจมตีกลับเท่าเดิม แล้วก็ค่ามีการสั่งใช้งานในการใน Battle Phase อีกเนาะการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน แล้วก็ตีได้ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะก็ปิด effect monster ได้นะในช่วง Battle Phase ก็ถือว่าดีมากใบนี้นะ แล้วเรียกง่ายด้วยใช้แปดดาวสองตัวไม่ fix ไม่ fix มอนนะว่าเป็นตัวไหนนะ แล้วก็มี skill support นะจาก skill Tachyon Dragon Domination นะ ซึ่งใช้ skill สองได้ duel ละครั้ง แล้วก็ skill สามได้ turn ละครั้งนะ ก็เงื่อนไขบอกว่าเราไม่สามารถเชิญแบบปกติหรือแบบพิเศษได้เลย นอกจาก monster level สี่ดาว และแปดดาวธาตุแสง ใช่ที่พลัง สองพัน หรือต่ำกว่า แล้วก็เลเวลแปดพลัง สองพันห้าร้อย หรือ สองพัน เผ่ามังกรเนาะก็ fix ไว้เลยนะ ซึ่งเงื่อนไขก็ตามนี้ถ้าใส่ deck ตีของมิซาเอลก็ fix ตามนี้เลยคือธาตุแสง สองพัน ธาตุมืด สองพันห้าร้อย ประมาณนี้ fix ไว้เลยนะ ก็เอฟเฟกต์หนึ่งนะ อันนี้คือ skill ดูละครั้งเนาะในช่วง main phase เนาะเราสามารถลงมังกรแปดดาว จากในมือลงมาได้เลยนะ แต่เอฟเฟกต์ไร้ผล แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะนำ monster level สี่ดาวหรือแปดดาวธาตุแสง ที่เป็นเผ่ามังกรใจได้ขึ้นมือนะ ก็สามารถ normal แปดดาวฟรีได้เลยนะ แล้วก็แล้วก็หาอีกใบหนึ่งขึ้นมือได้ด้วยแบบฟรีๆเลยนะ ก็ใบนี้ก็ดี skill ใช้ได้เนาะแล้วก็ค่าควบคุม ร้อยเจ็ด อยู่นะ เราสามารถเซต Tachyon Transmigration เนาะที่เป็นกับดักเคาน์เตอร์นะ หรือเป็น rank up magic จากนอก deck มาเซตได้เลยนะ ก็คือกับดักมันให้มันน้อยไปนะ คือใบเนี้ยถ้ามีสามถือว่าเก่งมากนะ ซึ่งใบนี้เทคบอกว่าถ้าเราควบคุมแกซี่อาร์อยู่นะ เราสามารถ negate เวทกับดักหรือ effect monster ได้นะ ซึ่งมันใช้กับ deck ของไคโตะได้ด้วยนะ แต่ถ้าเงื่อนไขมาบอกว่า ถ้ามีแท็กกี้ออดอยู่ เราสามารถใช้การ์ดใบนี้จับมือได้ ซึ่งมันเป็น hand trap counter นั่นเองเนาะก็ให้มาใบเดียวเสียดายเนาะก็คือมันไม่ได้ทำลายนะ มัน negate แล้วก็สับการ์ด negate กับคอ deck ไปเลยนะ ก็แรงใบนี้แรงมากนะ ให้มาใบเดียวเสียดายจัง โอเค โดยตัว deck ของเราเนาะก็เล่นคู่ Galaxy Eye ปกติเลยนะ คือแบบลงนี่มาแท็กกี้ออดใส่ Full Armor Full Armor เสร็จใส่ Cipher Blade คือเล่น combo เหมือนของไคโตเลยแค่มีกับดักเคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์ช่วยนั่นเองเนาะแล้วก็ rank แปดสามัญอย่างฮอคัสหรือไม่ก็ Star Prison นะก็เป็น rank แปดสามัญนั่นเองเนาะหรือว่าใส่ไอ้นี่ Giant Killer ก็ได้นะ คือผมไม่มี rank แปดเด่นๆเนี่ยผมก็เลยใส่ Giant Killer เนาะแล้วก็ใส่การ์ดของแบนเดิลด้วยนะใบนี้คือดีมากคือในช่วงเธอขออีกฝั่งนะเราสามารถสังเวยการ์ด monster หนึ่งใบนะถ้าทำเลือกการ์ดที่ไงนะอยู่ขออีกฝั่งกลับขึ้นมือแล้วถ้าการ์ดนี้ถูกสังเวยอาจเชิญแบบพิเศษเผ่ามังกรจาก deck ได้นะก็ส่วนใหญ่มาเอาไว้ sac ตัวเองดีขึ้นมือ แล้วก็ special มังกรแบบพิเศษได้ใบนี้เก่งมาก เป็นแบนเดิลหาต้องหามานะสำหรับคนเล่น deck มังกรเนาะแล้วก็ในส่วนของ main deck นะเราก็จะใส่มังกรที่อยู่ในกล่องของแท็กกี้ออนนั่นแหละก็ใบนี้บอกว่าโชว์แปดดาวกับตัวนี้ก็ special สองตัวใบนี้ก็มีธาตุแสงธาตุมืดสองตัวหรือมากกว่า special จากหลุมได้นะใบนี้ก็ใบนี้จะเป็นใบหาของที่สอนแล้วก็ทิ้ง ทิ้งสี่ดาวหรือแปดดาวแล้วก็แล้วก็ search มอนที่ทิ้งตามนั้นแล้วก็สมมุติทิ้งแปดดาวใช่ไหมแล้วก็หาแปดดาวจะได้ขึ้นมือประมาณนี้ แล้วก็ใบนี้บอกว่าถ้าอยู่ในหลุมรีมูฟตัวเอง หาแปดดาวจากในหลุมขึ้นมือได้ ประมาณนี้ใบนี้เก่ง ส่วนที่เหลือก็จะเป็นใบแปดดาวเฉยๆนะใบนี้ก็ normal ได้เนาะค่ะเราควบคุมแปดดาวใบนี้อีกฝั่งควบคุมมอนสองพันหรือมากกว่าก็ special ใบพิเศษประมาณนี้ ส่วนการ์ดเวทกับดักก็ใส่ตาม meta อืม ใส่ Trade In เอามาเร่งจั่วก็ได้นะ แล้วก็ใส่ Numeral Protection นี้ก็ได้นะ เพราะว่าเราเป็นร้อยเจ็ดถูกปะเราเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดซึ่งมันใช้ใบนี้ได้ มันใช้ใบนี้ได้นะ ก็ใบนี้คือมันการเอฟเฟกได้นะ ถ้าเรามี number X C นั่นเองเนาะ ประมาณนี้สับการใบนี้นะ โอเคไม่พลาดทำเพลงไปดู replay กันดีกว่าเนาะ ก็กว่าจะได้ replay มาคือแบบเจอแต่ deck ฆ่าตัวตายนะ ก็ผมไลฟ์หาไฮไลท์แล้วแหละ เออ ก็ ก็ลองไปย้อนดูว่ามันเป็นยังไงเนาะโอเค ตาที่หนึ่งของเรานะเจอไดโนเสาร์เลยนะ บอกเลยว่าตึงมาก แล้วคือเราเริ่มหลังอ่ะแล้วคือไดโนเสาร์ตั้งบอร์ด turn แรกอ่ะ โคตรเก่ง ดู full option ดูเขาลามนะช็อตนี้นะ ดู ดูมันทำนะดู <laughs> โอ้โห ดูเขาลำตึงๆ โอ้โหมีโฮปด้วยนะคือ ไดโนเสาร์ใส่โฮป โอ้โหตึงมาก ดู โอ้โห ดูนะครับคุณผู้ชม ดู บอร์ดนี่คือบอร์ดนะครับคือ บอร์ดที่หนึ่ง จับคว่ำหมด อีกตัวหนึ่ง negate ไว้กับดักอีกตัวหนึ่ง negate การเชิญอีกตัวหนึ่ง negate monster สู้ยังไงว่าบอร์ดเนี่ย แต่มันต้องสังเวยมอนถูกป่ะเออนั่นแหละ เขาก็ต้องเลือกสังเวยมอนเนาะ อันนี้เป่าไปก่อนนะ เป่าไปหลุมไปอันนี้ลืมนะคือผมรู้ผมลืมไปว่าเขาเสิร์ฟใบนี้มาลุงงี้เป่าใบนี้ก็ดีหรอกปะโถเออ อันนี้กด skill นะ แล้วก็สเปซแบบปกติ ก็ทำการลิงก์ ทำการลิงก์นะจับความไม่ได้นะ โอเค negate เรียบร้อยนะ ก็ เชิญสองตัวนะด้วยเฟกนะคอนนิเบล่า วันนี้มีสองตัวโดดลงมานะ แล้วก็เรียกแทที่ออดมา ช็อตเนี้ยผมงงมากทำไมเขาไม่จับความ ทำไมเขาไม่จับความนะคือมันทำลายมอนหนึ่งตัวแล้วก็จับความอ๋อช่วงไม่เฟดอีกฝั่ง คือมันจับความได้นะแต่ผมงงว่าทำไมเขาไม่จับความอันนี้สงสัยนิดนึงอันนี้ก็เซตเคาน์เตอร์ไปนะ อ่ะเขาจับความแล้วเดเกเลย ตุ้มกลับเด็กไป เอซีเป็นฟูอาร์เมอร์นะ ฟูอาร์เมอร์ทอนหนึ่งยิงหนึ่งตัวนะยิงโฮปไปเลย แต่โดน negate ไม่เป็นไรเรามีไซเฟอร์เบสต่อ ยิงโฮปต่อเรียบร้อยนะแล้วก็ตีตัวนี้ ที่ไม่ตีตัวนี้เพราะว่ามันบอกว่าเมื่อตกหลุมมันหา Evolution ขึ้นมือได้ที่เป็นไว้กับดักผมก็เลยไม่ตีให้มันอยู่กันแหละ อันนี้ก็เป่าไปเลยนะ กูกูสองตัวก็เอาเชิญไปพิเศษจากหลุมได้เรื่อยๆนะ แล้วก็เรียกตัวนี้มาปิดหลุมไปเลยนะแนวสาวชอบเรียกจากหลุมเยอะ ก็ ชนะได้ไงไม่รู้ งงมากอันนี้งงจริงๆ ไม่รู้ว่าเขาเล่นเป็นหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะ โอเคตายสองเจอแจ็คแอคลานเนาะ
このデュエル。
โอเคมือเราป๊อกสุดๆ
俺のモンスターをセット、カードを伏せる。カーターンエンド。さあ攻めてこい。
โอเค ยิงไปก่อนนะ ยิงไปก่อนนะ แล้วก็กด skill ให้เรียบร้อยนะ ลงแบบพิเศษแล้วก็นำนี้ ขึ้นมือ ลงแบบปกติ แล้วก็ Exceed เป็นแท็กกี้ออด
権限せよナンバーズひゃくななギャラクシーアイズタキオンドラゴン。
ลืมดูแอนิเมชันไปเลย บอกเลยตัวเนี้ยเท่กว่าแกซี่ไอ โปรตอนอีกเออ ของเสริมก็มีแต่ไม่มีร่างใหม่มานะ
最強のドラゴンツ
<laughs> อ่าเสก rank up มานะ
ギャラクシーアイズタキオンドラゴンの
อ่ะตีไปเรียบร้อยนะ
ターンエンドだ。
ドロー、風来王、ワイルドワイン。
カウンタートラップ発動。
เคาน์เตอร์นะนี่เคาน์เตอร์จับมือได้เลยนะ
何？
トランスミグレーション。
มีคาริออดอยู่เคาน์เตอร์จับมือได้เลยนะ
モンスターを伏せる。ターンエンド。
私ドロー
さあ攻めてこい。
現れろエクシーズ召喚。
นี่ เอ ซี ไปไซเฟอร์เบดนะ
キングの
もろい。
โอเคเรียบร้อย แล้วก็ตาสุดท้ายนะ ตาสุดท้ายเจอ deck อะไรวะนึกก่อน ไม่รู้เจอ deck อะไรเดี๋ยวค่อยไป ดู ดูตาม tag แล้วกันนะ
お前のデュエル。
โอเคเขาเริ่มก่อนนะหมอบหนึ่งหมอบสอง
私のターンドロー現れよ。
อ่ะลงใบนี้ไป
飛行竜セイファートの効果発動。
ใบนี้ทิ้ง แล้วก็จั่ว
見るがいい。
กด skill ให้เรียบร้อยนะสเปรย์เว็บเซตแล้วก็หาใบนี้ขึ้นมือ
螺旋竜バルジの効果発動。現れろ
แล้วก็ทำการลิงก์
リンク召喚。
เป็นฮีโรอีก
墓地の飛行竜セイファートを除外し効果発動。
ใบนี้มูฟนำใบนี้ขึ้นมือนะ
手札から
โชว์เนเบล่ากับแปดดาวเชิญใบพิเศษ
現れろ。
宇宙を貫く雄たけびよ。
เอ็กซีเป็นแท็กเกียร์ต่อนะ
ある権限せ。
今だ。
โอ
リバースカードを
้ นี่พอดี
カウンタートラップ発動。
まさか。
นี่ดีนะมี
タキオントランスミグレーション。
แท็กเกียร์เคาน์เตอร์พอดี ไม่งั้นไกลปู อ่า เซตให้เรียบร้อยนะ
現れよ、エクシーズ召喚。
เอ็กซีไปไซเฟอร์
モンスター効果発動。
ไซเฟอร์ถอดหนึ่งยิงนะ
螺旋竜バルジの効果発。現れろ。カードバトルだ。食らうがいい。
นี่เรียบร้อย
モンスターでだ。
俺は負けない。
それでしのいだつもりか。
俺は
อ่า โจเทพ
私はこれでターンエンド。
頼むぞ。
อ่า เจอ
モンスターを取っ手札から
โกเลม
永続魔法発動。
無駄だ。モンスター効果発動。
ดีขึ้นมือนะ แล้วก็
だがそうはいかない。
วันนี้โดนซัมเวอร์
現れろ。
เชิญใบพิเศษสี่ดาวหนึ่งตัวนะ
ターンエンド。
そのざまでまだたた。ドロー。モンスター効果発動。いでよ。
แล้วก็เอ็กซีด
モンスターをエクシーズ召喚。
ไปสกาพิซซ่านั้นแล้วก็ปิดหลุม
モンスター効果発動。
ปิดหลุมการเชิญไปนะแล้วก็ตีไปเรียบร้อย
バトルだ。貴様の散る時が来たよ。ダイレクトアタック。
うわ俺の負けだ。
貴様ごとき。
โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับแท็กกิออตเด็กนั่นเองแล้วก็ โดยรวมการ์ดมันหาง่าย อืม การ์ดมันหาง่าย เพราะว่ามันอยู่ในกล่องเดียวกับแท็กกิออตเลยนะ คืออยู่ในกล่อง แท็กกิออต of Galaxy นะ คือวนสามรอบมันก็ได้เล่นได้แล้วแหละ เออ แต่ที่ต้องหาคือหาพวกสามัญมาเนาะ หาแรงแปดสามัญแล้วก็เวทกับดาบสามัญเนาะ คร่าวๆ ก็จะประมาณนี้ ส่วนนี้เป็นการ์ดฟาร์มนะ ได้จากการ level up ของมิซาเอล ที่ต้องหาเนาะก็เป็นฮอคัสเนาะที่อยู่ในกองของ Solar Lightning เนาะ Soulfire Lightning แล้วก็พวกแกซี่ไอต่างๆเนาะอย่าง Full Armor นี่ก็หาจาก Heart of Exceed เนาะ Cipher Blade ก็หาจาก Heart of Exceed เช่นกันเนาะส่วนใบนี้อยู่ในกล่องเอ่อ Photon Phantom of Rebellion เนาะอยู่ในกล่องของ Dark Rebellion เนาะแล้วก็ที่จริงแล้วแปะมันใส่ Heroic ที่อยู่ในกล่องของไอ้นี่ Build Deck ก็ได้นะ Build Box อ่ะอันนี้ผมใส่เพราะว่าผมไม่มีอะไรใส่สาวจะแอนคิวเลอร์เนาะก็ตามหน้ากล่องอ่ะดักเนปนั่นเด็กกิมไอเนี่ยกิมมิงเออเออส่วนนี้อันนี้เก่งอยู่ในกล่องของ Infinite Ray กับ Fantastic Arc แล้วก็อยู่ในสองกล่องเป็นระดับ R เองหาง่ายอยู่แล้วเอออันนี้เออเขาซัมเบอร์นี่ใส่มา rank up เล่นๆประมาณนี้คือใส่มาประดับเล็กน่าจะการมิสเอล level up เนาะแล้วก็อันนี้เป็น bundle ซื้อมาได้เลยจากช็อปเก้าร้อยห้าสิบเพชรประมาณนี้เนาะโอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Nocturn NN ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า